สวัสดีครับผม JN Chai ครับทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมายอดเขาอีกครั้งนะซึ่งผมเนี่ยจะมาจะพาทุกคนมากินกาแฟที่นี่อีกครั้งนั้นทุกคนนะซึ่งตรงนี้นะชื่อว่าเขากระโจมนะซึ่งก็ได้มากับน้องอีกคนหนึ่งนะทุกคนน้องกัน พาฮานะครับทุกคนนะทักทายท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน
ใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะชมหน้าหนะครับ นี่ทุกคนครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับไม่มีถนนไม่เปียกนะครับทุกคนแล้วก็ถนนไม่เลอะนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่เราได้กลับมาเจอกันที่นี่อีกครั้งในเดือนที่ห้านะครับซึ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนที่ห้าเนี่ยเราเพิ่งได้กลับมาที่นี่อีกครั้งนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนขึ้นไปนู่นเลยนะครับทุกคนไกลมากๆเลยตอนนี้บรรยากาศกำลังจะดีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยเนาะวันที่เราจะขึ้นไปกินกาแฟก็ขอละหนึ่งไลค์
คุณชายก็จะตายเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยนะครับทุกคนเหมือนฝนจะตกปล่อยๆแล้วก็หมอก
ไปแล้วครับ
มากำลังมามาแล้วนะทุกคนนะไม่รู้น่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ก็จะพาทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะครับโอ้เลยเป็นเขาที่เราจะขึ้นไป ก็เหมือนฝนจะมาปล่อยๆนะ นี่นะนี่เลยตรงนี้ผมน่าจะพาทุกคนมาดูครั้งที่สามแล้วนะครับแต่ว่ามาแต่ละรอบเนี่ยบรรยากาศหรือว่าอ่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะทุกคนนะอาจจะไม่ไม่ค่อยเหมือนจุดนี้นะตอนนี้น่าจะเป็นอ่าจุดที่หมอกเยอะที่สุดนะทุกคนก็จะให้ทุกคนดูไปรอบๆเลยนะครับนะจะเต็มไปด้วยหมอกนะครับดูตามยอดเขาต่างๆที่ตรงนี้นะ ไอ้ตรงนั้นจะเป็นเขาแหลมนะทุกคนโอ้ยสูงเลยทุกคนนี่ทุกคนเห็นปะที่ผมเนี่ยเคยไปพักกับเพื่อนๆนะครับตอนนั้นเนี่ย ครั้งแรกเลยนะที่ผมไปพักประมาณสามครั้งนะแล้วก็ตอนนี้นะเขาห้ามขึ้นนะทุกคน ก็มันสูงเกินนะครับทุกคนทุกคนดูดิลมมาแรง โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะครับ let's go ที่กลับมาร้านกาแฟอีกครั้ง
ครับดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้าง เขากระโจม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาถึงยอดแล้วนะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันที่นี่นานนะทุกคนนะ ใจกว่านี้ อ๋อตรงนี้สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราก็ได้สั่งกาแฟมาด้วยนะ เป็นอาตราเขากระโจมนะทุกคนที่นี่เสาร์อาทิตย์มีกาแฟนะครับ เขาเรือ นี่ เขาตัวนี้ดูสวยนะ ใช่ป่ะบอก นี่ ทุกคน ดู โอ้บรรยากาศดี ดีเยี่ยม นี่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ ผ่าไงพี่ขี่ได้นะ
อืม
แต่มีลูกด้วยเออเบอร์ละ
นี่ยออ่อนมันจะอยู่นี่ยออ่อนมันจะอยู่นี่
ลูกลูกลูกคิดอะลูกคิดอะลูกคิดอะเนี่ยกดอะไรนะลูกคิดอะอ่ะอ่ะเต้าเลยเนี่ยเต้าเลยเนี่ยเนี่ยมีมีลูกเล็ก
ยออ่อน ใช่ยออ่อน ไหน
นู่นเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่หรอ
เออข้างล่างข้างล่างก็มีลูกหนึ่ง
อีนี่ที่อยากจะดอย
แล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่างใหญ่กว่า
เออชีชีนี่เนี่ยทุกคนเนี่ย มันจะมีลูกมัน ลูกมันจะมีประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่ได้มาสนใจลูกเดี๋ยวเราจะให้ดูวัดพม่าหนึ่งซูมลงไปนู่นเลย
ไอ้ว่าพม่าก็ทุกคน
ใช่
อืม
นี่ทุกคนเห็นไหม
อืมพม่า
มันจะเป็นสีเหลืองๆนะทุกคนไกลมาก นะทุกคนหมอกมาแล้วนะครับทุกคนนะ
มองมาครับ
ใช่ หมอกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการ เดินสำรวจล้อมๆนั่นทุกคนนะเดี๋ยวเราไปกันเลย โอ้หมอกเยอะมากเลยนู่นน่ะ หมอก โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อืม เยอะมากทุกคนดูดิ โอ้ ว้าว
เยี่ยมมากเลย
แล้ว
แล้วเบียร์ก็ดีโฟก็ไม่โต เบียร์ก็เจี๊ยบ
โอ้ย
ว่าเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบ อ่ะเลยตัวเลยเจี๊ยบเหรอ
แต่ว่าอยู่บ้านก็รอนะ
อืม
แต่ว่ามามามาเที่ยวที่นี่ก็
เย็น
เยี่ยม
แปลกนะ
ใช่
เราอยู่ในธรรมชาตินี่เย็นนะทุกคนอยู่ในบ้านร้อนมากๆอันนี้น่าจะเป็นแอร์ธรรมชาตินะทุกคน
เยี่ยมครับทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนดูบรรยากาศจุดนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูอีกจุดหนึ่งนะที่มีต้นไม้เยอะๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตรงนั้นนะผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยนะเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาห้ามรถทุกชนิดขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าขึ้นได้ แต่ว่าพอมันดูป้ายแล้วขึ้นไม่ได้นะ พี เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะดูก็เหมือนจะเป็นป่าที่เต็มไปด้วยหมอกนะทุกคนนะแต่ว่าเราไม่น่าจะขึ้นไปได้ทุกคนดูจากข้างล่างดิดำปิดเลยดำมืดเลยนะทุกคน นี่มืดตึ๊บเลยนะครับ นี่ งั้นทุกคนเดี๋ยวผมจะให้น้องกันเนี่ยถือกล้องให้นะ เห็นไหมทุกคนมองไม่เห็นเลยนะครับนะ
ครับผม
ผมคิดว่าผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูฝั่งนู้นแล้วนะมันขึ้นไม่ได้นะทุกคนผมก็เลยมาได้แค่เท่านี้นะครับทุกคนบรรยากาศค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับทุกคน นะ
เย็นไหม
หายใจเข้าลึกๆ โอ้โหเย็นเย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบไม่ใช่ว่าเจี๊ยบแล้วนะ
เย็นเจี๊ยบเลย นะทุกคนคลิปก็อาจจะมีไม่มากพอนะครับ อาจจะมีคลิปสั้นๆเหลือเท่านี้นะทุกคน ก็พี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปของมันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันต่อไปนะครับทุกคนเนาะโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ